ค่ะวันนี้นะคะหนูจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเรียนแบบ Active Learning การเรียนแบบ Active Learning ก็คือการที่เรา ได้ออกมาดูสิ่งต่างๆนอกจากในห้องแล้วก็มีนอกห้องด้วย แล้วก็อยากให้คุณครูทุกโรงเรียนทั่วประเทศได้เปลี่ยนการเรียนเป็นแบบ Active Learning นะคะ เด็กจะได้มีความรู้มากกว่าการที่นั่งอยู่กับที่ เด็กบางคนอาจจะแบบ คิดไม่ออก แล้วคุณครูก็ให้เขียนบนกระดานแล้วก็ ให้เด็กจดตาม เด็กก็ไม่ได้ความคิดแล้วก็แค่จดตามก็เหมือนกับลอกการบ้านเพื่อน นะคะ ก็อยากให้คุณครูทุกคน ทั่วประเทศนะคะ เปลี่ยนการเรียนเป็นแบบ Active Learning นะคะ เด็กจะได้วิเคราะห์ คิด ได้ออกกำลังกายด้วยแบบออกมานอกห้องนะคะแบบ เด็กจะได้มีความสุขมากกว่าการนั่งเรียนนะคะ หนูก็เลยมาเรียนพิเศษแบบ Active Learning นะคะ คุณครูก็ช่วยหนูในการเรียนค่ะ หนูก็เลยเข้าใจและหนูก็เลยมีความสุขมากกว่าเดิม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาเล่าเรื่องกับการที่เรียนกับคุณครูชวีวันแล้วได้อะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งนะคะ การที่ได้เรียนกับครูชวีวันก็คือ ได้ออกมา Active Learning นอกห้อง แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆ ได้คิด แล้วก็ได้สังเกต แล้วก็ได้วิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ได้เรียนได้ออกมาเขียนบนกระดานอะไรต่างๆนานาเพื่อทำให้เราเข้าใจขึ้นและพวกเราก็เข้าใจขึ้นมากกว่านี้ค่ะ